ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่กับช่อง ซี จี ทู นะครับวันนี้นะครับเรามาเล่นเกมเรามาเล่นด่านใหม่นะครับที่ จี เอ็ม เอามาให้นะครับผมขออนุญาตปิดเสียงนิดนึงนะครับพอดีเสียงมันดังเกินไปนะครับเนี่ยผมว่ามาจากกับ ทู ซี ยู เอฟ กับช่องพีดีต้าครับ เนี่ยผมมาเล่นด้วยกันนะครับอยู่ในโหมดนี้นะครับนี่นะ มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงอุ้ยเล่นยากนะท่านผู้ชมเล่นยาก ผมดูช่องคนดังๆมาแล้วแหละว่ามันเล่นยากอยู่ เฮ้ยได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ได้อยู่ อ้าวเฮ้ยอย่าเบียดดิแพนด้า เฮ้ยเพนกวินเพนกวิน เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยง่ายอยู่ท่านผู้ชมง่ายอยู่ เฮ้ยท่านผู้ชมได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยนี่เขาวงกตนะท่านผู้ชม หาทางออกหาทางออก เฮ้ยต้องออกจากตรงนี้นะท่านผู้ชม ไปแล้วท่านผู้ชม ง่ายอยู่ท่านผู้ชมง่ายอยู่ เฮ้ยท่านผู้ชมง่ายอยู่ง่ายอยู่ผมผมว่าอันนี้อันนี้ยากอยู่นะอันนี้ยากอันนี้ยาก
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย เวลาในการรับชมจากผู้ติดตามของช่อง ซี จี เอ็กซ์ ทู ยังไม่ได้ติดตาม ห้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ติดตามแล้ว สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง อย่าลืมช่วยกันติดตามนะครับ ช่อง ซี จี เอ็กซ์ ทู จะได้ไปถึงร้อยซับไวๆ ไปรับชมคลิปกันต่อได้เลย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ้าว กระโดดไม่ติด ลง มาแล้วท่านผู้ชมผมเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา ทีนี้กูเริ่มมาแล้ว ต้องรอมันขึ้นมานะท่านผู้ชม อันนี้เล่นไงท่านผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวเพนกวินไปเลยจริงไปไหมไม่ไปเฮ้ยข้างๆผมเหมือนจะเป็นทูซียูเอฟนะเพนกวินตัวเนี้ยอ้าวทูซียูเอฟตก อ้าว อ้าวเริ่มเกมใหม่เริ่มด่านใหม่เลยท่านผู้ชม เอาเว้ย เกินไปเปล่า อ่ะ โอ้ my god ท่านผู้ชม ยากจริงยากจัด ใครมาเล่นก็ต้องบอกว่ายาก อุ้ยท่านผู้ชมระวังนะแต่ถ้าเราโดนนะ อุ้ยท่านผู้ชมอุ้ยเราตกเราตกตกตกเอ้ยอ้า โอ้ท่านผู้ชมเฉียดจัดเฉียดจัดเมื่อกี้ อ้าเอา บวกแปดอันดับที่แปดนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่อันดับที่แปดนะคุณดีเรสอยู่อันดับที่สิบนะ
Drop top, Bentley coupe. Now back it up, back it.